ก้าวเข้ามาสู่ในช่วงแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนนะครับ คืนนี้แชร์ให้ฟังกันนะครับนะฮะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับที่น้องเมย์นะฮะนะครับ ได้เขียนส่งมาให้ผมอีกหนึ่งเรื่องนะฮะนะครับ วันก่อนที่ส่งมา2เรื่องนะฮะแล้วก็เรื่องนี้สั้นๆเลยนะฮะนะครับ ผมก็ดูอ่านดูนี่เอามาเรียบเรียงนะครับ ก็ได้ใจความที่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันคุณผู้ฟังเอาล่ะนะฮะฟังความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคุณผู้ฟังนะฮะใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ชมกันด้วยนะครับแต่ก็เรื่องแบบนี้บอกเลยว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะฮะนะครับ เรื่องราวนะครับนะฮะนั่นก็คือเรื่องการที่เราขับรถไปเจอนะครับ ไม่ว่าจะไปเจอการเหตุการณ์ที่รถชน นะฮะตายไม่ตายไม่รู้ยังไงนะฮะนะครับ บางทีเขาอาจจะยังไม่ตาย แต่คุณไปทักให้เขาตายอะไรประมาณนี้แหละนะฮะบางคนเนี่ยขับรถไปเจอนะอุบัติเหตุข้างถนน นะฮะแล้วก็ชอบพูดว่าเอ๊ะตายไหมตายไหมน่าจะตายให้แกอะไรแบบนี้นะดูสภาพรถแล้วไม่น่าจะรอดเนี่ยแบบนี้แหละที่พูดกันนี่แหละนะครับใจเยอะอย่างนี้นะฮะ <laughs> นะครับ แล้วบางคนเนี่ยพอไปเจอโอ้โหโอ้โหอีหีกันอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่นะฮะผมบอกให้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย นะครับ คนที่เจอเนี่ยเขาเจอกันมาเยอะแล้วนะฮะก็หลายเรื่องแล้วเหมือนกันที่ผมเคยออกมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังกับการที่เราขับรถไปเจอเนี่ยแล้วก็ไปทักเนี่ย แหมเยอะจริงๆเหตุการณ์นี้เหมือนกันฟังคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเป๊ะนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวภาคเหนืออีกแล้วนะฮะนะครับ เกิดขึ้นกับเพื่อนของน้องเมย์นะฮะคือการที่เราขับรถไปอย่างนี้แหละนะฮะเมย์เล่าให้ฟังบอกว่านะครับนุชเนี่ยเพื่อนที่ สนิทกันเนี่ยเขาไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยนะฮะ นะครับเคยไปเที่ยวหรือว่าอะไรเลยนะฮะเป็นคนที่นิสัยดีมากนะฮะนะครับคนหน้าตาดีนะฮะทำแต่งานเสร็จจากงานก็แม่กลับบ้านนะครับ แต่คนเราก็บอกแล้วว่ามันต้องมีสักวันนะครับ นะกับเหตุการณ์ที่คุณพลาด นั่นก็คือมีอยู่วันนุชนะฮะขับรถ นะครับพารถยนต์ไปรถเก๋งนะฮะเสร็จจากงานก็คิดถึงเพื่อนนะครับขับรถไปหาเพื่อนดีกว่า วันนี้แวะเวียนไปถามไถ่นี่ว่าเป็นไอสบายดีอยู่ไหม ก็เลยไป แต่บังเอิญวันนั้นไปเนี่ยนะครับ มันยาวฮะ ไปพูดคุยกันโน่นนี่นั่นกันนะฮะจนมืดค่ำ นะฮะ เพื่อนของนุชก็เลยบอกว่านุชเนี่ยเองอะกลับบ้านได้แล้วนะ ฮะมันค่ำมืดดึกดื่นแล้วนะเดี๋ยวเจอผีเอานะฮะเพื่อนทักอย่างนี้เลยนะฮะบอกให้กลับบ้านได้แล้วนะฮะเดี๋ยวมืดค่ำเนี่ยมันอันตรายนะฮะเผื่อเจอผีอะไรเนี่ยนะครับโอ้โหพอได้ยินแค่นั้นแหละนุชก็เลยเดี๋ยวกลับแล้วถ้างั้นนะฮะก็ไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยขับรถมาเส้นทางถนนนะครับ เส้นหนึ่งซึ่งที่จะกลับบ้าน ขับรถมาเรื่อยๆนะฮะด้วยความที่ตัวเองเนี่ยนะครับน้อยครั้งนักที่จะการขับรถในตอนกลางคืนแต่วันนั้นมาฮะ นุชก็บอกว่าแปลกใจแล้วล่ะตอนแรกขับรถมาเส้นนี้ทำไมรถมันไม่มีเลย นะครับ รถมันมีน้อยมากนะฮะนานๆนานๆจะผ่านมาสักครั้งหนึ่งสักคันหนึ่งโอ้โหนะครับแล้วมันเปลี่ยวด้วยนุชก็เลยคิดถึงคำที่เพื่อนบอกอันทีนี้ คิดถึงเรื่องผีฮะตอนนั้นนั่งอยู่เดียวในรถขับรถมานะฮะ ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะไปเห็นสิ่งหนึ่งข้างหน้านั่นก็คือไฟนี่มันสาดไปข้างถนน นะครับเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไกลๆเนี่ย นะฮะก็เลยขับรถเข้าไปเรื่อยๆนะครับไปดูเรื่อยๆนะฮะ จนแน่ชัดแล้วคุณผู้ฟัง นะฮะนุชบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่ได้คิดเรื่องผีเลยนะเพราะตัวเองไม่เคยเจอ ขับรถไปถึงปั๊บนะฮะแสงไฟกระทบกับร่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เอ๊ะนุชก็แปลกใจว่าทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ป่านนี้แล้วเนี่ย ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ข้างทาง นะฮะทำไมไม่เข้าบ้านหรือว่าบ้านอยู่ตรงไหนกันแน่นะฮะแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านด้วยนะฮะแต่ตอนนั้นนุชเนี่ยก็ไม่ได้คิดอีกคิดว่าอ่ะสงสัยเด็กอาจจะมาเล่นอะไรประมาณนี้แหละนะฮะเด็กแถวนี้แหละไม่รู้บ้านตรงไหนล่ะอาจจะมาเดินเล่นก็ได้แต่แปลกตรงนี้ว่ามันอยู่คนเดียวนี่แหละ นั่งงองอยู่คนเดียวนะฮะ นั่งอยู่ตอนนั้นจอดรถแล้วนะฮะเด็กผู้หญิงนั้นหันหน้ามากระทบกับแสงไฟ นะครับ นุชก็เลยได้เห็นตาเลย ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เป็นเด็กผู้หญิงจริงๆนุชก็เลยลงไปฮะลงจากรถด้วยโอ้โห ลงไปบอกว่าหนูเนี่ยแล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้ นะฮะนุชก็พยายามที่จะถามนะฮะว่าทำไมไม่กลับบ้านนะฮะเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่งไหม ด้วยความที่ใจดีอีกนะฮะ นะครับแต่เด็กคนนั้นไม่พูดอะไรนะฮะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนุชบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนวิญญาณเลยนะฮะ ไม่เหมือนผีไม่เหมือนวิญญาณอะไรเป็นเด็กเป็นคนแหละนะครับ เป็นคนนี่แหละตาก็ไม่ถลนอะไรนะฮะเด็กเนี่ยนะ แต่เขาไม่พูดอะไร แต่พอนุชเดินกลับมาที่รถ เชื่อไหมว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเดินตามมาฮะ นุชชวนแล้วครับชวนนะฮะ ชวนขึ้นรถเดี๋ยวจะไปส่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นรถครับ นุชก็ขึ้นรถ โอ้โหผู้หญิงตัวเดียวตอนนั้นคืน แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะนั่งข้างหลังนะครับเด็กผู้หญิงเนี่ยนั่งที่เบาะข้างหลัง ตัวเองก็ขับรถไปเรื่อยๆ นะครับแต่ผิดสังเกตอยู่นิดนึงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนุชบอกว่าเขาพยายามมองที่กระจกด้านหลัง นะฮะว่าเด็กเนี่ยเป็นอะไรบ้างหรือว่านอนหลับแล้วหรือยังหรือว่าหลับซะแล้วอะไรประมาณนี้แหละนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยถามเอาว่าบ้านอยู่ตรงไหนยังไงนี่แหละนะฮะพอดูในกระจกเท่านั้นแหละเด็กผู้หญิงคนนั้นที่นั่งอยู่มันยิ้มฮะ มันยิ้มนะแต่ว่ายิ้มไม่ธรรมดา ยิ้มปากแบบปากเกือบถึงรูหูอะแต่ว่าไม่ได้ปากกว้างนะฮะคือปากเนี่ยคือมันแหกไปอะ แต่นุชก็ยังมีความรู้สึกตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไร อ้าว นะฮะ ก็เอ๊ะ ก็ขับรถไปเรื่อยๆกะว่าเดี๋ยวก็ จะถาม แต่พอจะกลับจะหันหน้าไปจะถามอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหตอนนั้นเนี่ยนุชบอกว่า ใจเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะว่า พอเขาหันกลับไปที่ข้างหลังเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่แล้วฮะ หายไปแล้ว เขาไม่ได้หลอกอะไรนะฮะ แค่ยิ้มให้เฉยๆ รู้ตกใจมากนะตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูก นะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยโดนดีเข้าแล้วนะฮะ ไม่เคยเดินไม่เคยโดนไม่เคยเจอ นะเจอให้ละตอนนี้นะครับก็เลยรีบขับรถกลับบ้านนะครับนะฮะพอตอนนั้นเนี่ยตอนอีกวันหนึ่งนะฮะก็ ไม่รู้ทำยังไงต้องไปถามไทยแล้วว่าเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ฟังกันว่าเนี่ยไปเจอเด็กตรงนี้มานะฮะรับมาแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนนะฮะ ทุกคนก็ลงความเห็นว่านุชเนี่ยไปเจอแล้วจริงๆนะฮะเป็นวิญญาณเด็กแน่นอนนะครับก็เลยเช็คสอบถามขึ้นมานะฮะว่าเด็กวิญญาณเด็กคนนี้เนี่ย มันมาจากไหน นะฮะก็ได้คำตอบจริงๆนะฮะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ เสียชีวิตนะฮะนะครับเคยเสียชีวิตอยู่ที่ตรงนั้นแหละที่เขานั่งอยู่นั่นแหละ นะครับที่เขามาเล่น ข้างถนนที่เขามาเดินอยู่ข้างถนนแล้วก็เกิดเหตุการณ์รถชน นะครับทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตรงนั้นครับเขาบอกว่าทางพ่อแม่เนี่ยญาติน้องก็พยายามที่จะเอาพระเนี่ย นะครับมานำทางนะครับวิญญาณมาสวดมานู่นนี่นะพากลับนะฮะ แต่ว่าสงสัยวิญญาณเนี่ยเขาไม่กลับว่ายังไงเนี่ยเขายังอยู่ที่นั่นนะฮะก็เลยทำให้นุชได้เจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขึ้นไปนั่งบนรถถ้าเกิดไม่ชวนเนี่ยมาผมคิดว่าไม่รู้ว่าวิญญาณนี้คนนี้เนี่ยจะขึ้นรถหรือเปล่านะฮะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนุชชวนแล้วนะฮะ เขาบอกว่านี่แหละนะการชวนนี่แหละชวนโดยที่เราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยิ่งถ้าเกิดเป็นวิญญาณอีกโอ้โห ถ้าเกิดชวนขึ้นรถแล้วคุณอย่าหวังว่าคุณจะรอดนะครับ ถึงแม้ว่าวิญญาณจะออกจากรถไปเนี่ยรับรองว่ารถของคุณเนี่ยว่าต้องไปปราบพรมน้ำมนต์กันใหม่เลยล่ะนะฮะเพื่อไล่ นะครับวิญญาณออกจากรถไป จนในที่สุดนะครับ ทางเดียวนั่นก็คือนุชก็ทำตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกนะฮะเอารถไปปรับพรมน้ำมนต์ใหม่แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะ นะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ไปผุดไปเกิด นะครับแต่วันนั้นเนี่ยนุชก็ยินดีดีใจนะที่ได้รับเข้ามา แต่ว่านะครับไม่คิดเขาจะเป็นวิญญาณนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นคนจริงๆเนี่ยนุชบอกว่าเขาจะดีใจมากนะได้ช่วยเหลือ นะครับแต่ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ นะฮะนุชทำได้อย่างเดียวนั่นคือทำบุญ นะฮะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเด็กน้อยคนนี้นั่นเองคุณผู้ฟังเอาล่ะเรื่องนี้ เกิดขึ้นจริงๆนะครับเหตุการณ์นี้เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ฟังนะครับว่าหลายครั้ง นะที่ผมเคยเอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทักทายข้างถนนนะครับนะฮะหรือว่าไปรับคนที่เดินเดินอยู่นี่แหละเราใจดีอะนะฮะเห็นเขาเดินอยู่เราก็ไปทักไปทายนะไปรับนะครับโดยที่เราก็ไม่รู้นะครับเอาล่ะนี่คือเป็นความเชื่ออีกหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดกลางคืนดึกๆดื่นๆเนี่ยขับรถไปนะฮะแต่เจอคนหรือว่าเจออะไรเดินอยู่ข้างทาง เราอย่าไปทักนะฮะ ถ้าเกิดทักเนี่ยโดนดีแน่นอนคุณผู้ฟังเอาล่ะเรื่องนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆ นะครับขอบคุณมากๆนะน้องเมย์ที่ได้เขียนเรื่องนี้นะครับให้ผมได้เอามาแชร์ให้ฟังกัน2เรื่องนะครับก็ครบนะฮะของน้องเมย์ขอบคุณมากๆนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเขานะฮะนะครับแถวภาคเหนือคุณผู้ฟัง เอาล่ะฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะฮะก็ไม่คิดอะไรมากนะฮะ